พวกคุณไม่ใช่ทีมห้าคนเหรอ กัปตันเบนตี้มองไปที่กลุ่มสี่คนของหลัวเฟิงในฐานะหนึ่งในสองนักสู้ระดับจักรวาลในโลกภายในโลก เบนดี้สามารถเข้าถึงข้อมูลรายละเอียดมากมายเราเคยเป็น แต่สมาชิกในทีมของเราคนหนึ่งเสียชีวิต หลัวเฟิงถอนหายใจใครฆ่าเบนดี้ขมวดคิ้วชายคนหนึ่งภายใต้องค์ชายเก้าหลัวเฟิงไม่ได้อารมณ์ดีนัก แม้ว่าไทแนนฮีจะเป็นทาสแต่ก็ไม่มีทาสคนใดในโลก ดังนั้นหลัวเฟิงจึงไม่ถือว่าทาสของเขาเป็นสินค้า โดยไม่รู้ตัวและปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนเป็นบอดี้การ์ดแทนดังนั้นการตายของไทแนนฮีทำให้หลัวเฟิงรู้สึกขอบคุณสำหรับบริการของไทแนนฮีและยังโกรธองค์ชายที่เก้าอีกด้วยองค์ชายเก้า เบนดีส่ายหัว ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ คนของเขาตายไปเยอะเกินไปแล้วฉันเข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้าถ้าพวกคุณรอดไปได้ ท่านหมิงหยูจะต้องมีความสุขมากอย่างแน่นอนเบนตี้ยิ้ม ขอเตือน ข้าก็อยู่ภายใต้ท่านหมิงหยูเช่นกันโอ้หลัวเฟิงฮองและตันเดอร์ก็อดตกใจอย่างมาก ในฐานะหัวหน้าขององค์กรทั้งสี่ ทรี เอ็กซ์ Mountain มีเซกเตอร์ลอร์ดและโดเมนลอร์ดมากมายหมิงหยูไม่ใช่ยอดฝีมือใน ทรี เอ็กซ์ Mountain เสียทีเดียว แต่หนึ่งในสองนักสู้ระดับจักรวาลที่ปรากฏตัวในกลุ่มของ ทรี เอ็กซ์ Mountain นั้นอยู่ภายใต้หมิงหยูกัปตันเบนตี้จึงอยู่ภายใต้การดูแลของลอร์ดหมิงหยูด้วย หลัวเฟิงแสดงสีหน้ายินดีฮ่าฮ่า เมื่อเราออกจากโลกภายในโลกและมุ่งหน้ากลับไปที่แคงแลนด์สตอร์พวกนายมากับฉันเพื่อพบลอร์ดหมิงหยูด้วยกันเบนดี้ยิ้ม ถ้าไม่ใช่เพราะลอร์ดหมิงหยู ผู้บังคับบัญชาทั่วไปเบนดี้คงไม่มาทักทายกลุ่มของหลัวเฟิงเป็นการส่วนตัวแน่นอน หลัวเฟิงยิ้มขณะตอบจากนั้นเบนดี้ก็จากไป ในฐานะที่เป็นกลุ่มที่สูงขึ้นไปของภูเขาสามขวาน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เบนดี้ต้องจัดการแม้ว่าจะเป็นเวลาดึกดื่น ผู้คนที่สวมชุดเครื่องแบบรบและหมวกนิรภัยมักจะเห็นเข้ามาในปราสาทสายฟ้าที่อยู่ตรงกลางหลัวเฟิง หงและเทพเจ้าสายฟ้า มองไปที่ปราสาทสายฟ้าที่อยู่ตรงกลางจากฝูงชนที่ห่างไกลพี่ใหญ่ พี่รอง พวกเจ้าเตรียมอะไรแลกเปลี่ยน ลู่เฟิงกล่าวผ่านพลังวิญญาณของเขาปืนรางเกรดดีหกและคู่มือการใช้สายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้ากล่าวตกลง หลัวเฟิงยิ้มนี่คือลักษณะของการเป็นคนรวย แค่ซื้ออะไรก็ได้ที่คุณต้องการพี่ใหญ่ แล้วคุณล่ะหลัวเฟิง มองไปทาง หงดูเหมือนว่าจะมีประโยชน์กับฉันไม่มาก ถ้าผลไม้แห่งชีวิตเหลือก็ช่วยซื้อให้ฉันด้วย และถ้าเหลือหัวใจแห่งดวงดาวก็ซื้อให้ฉันสี่เช่นกัน แค่นั้นแหละหงกล่าวเข้าใจแล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า จากนั้นยิ้มพี่ใหญ่พี่รอง ฉันจะใช้หินสายฟ้าที่เหลือเพื่อแลกกับสมบัติอื่นๆ สมบัติเหล่านั้นยังเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งจำนวนมาก หลังจากที่เราจากไป เราสามารถใช้ความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลนั้นแลกกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็ได้ หงยิ้ม thirty ทำในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะคุณคือคนที่ได้หินเหล่านี้มาทั้งหมด เทพเจ้าสายฟ้า หัวเราะเยาะ พี่ใหญ่ของคุณกับฉันกำลังเอาเปรียบคุณหลัวเฟิงไม่รีบร้อนที่จะแลกเปลี่ยนในทันที เขาสังเกตอย่างเงียบๆก่อน มีคนไม่กี่คนที่เข้ามาในปราสาทสายฟ้า อย่างไรก็ตาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาอาจเป็นเพียงสิ่งล่อลวงที่ทำให้คนอื่นสับสนค่ำคืนผ่านไปอย่างเชื่องช้า และมีแสงเศษเสี้ยวปรากฏขึ้นในโลกภายในโลกใบหนึ่งสายลมหนาวพัดผ่านที่ราบ หลัวเฟิงซึ่งสวมชุดเครื่องแบบต่อสู้อัลลอยในขณะที่สวมหมวกนิรภัยและมีใบมีดโลหะผสมอยู่บนหลังเหมือนกับนักผจญภัยในจักรวาลคนอื่นคนอื่น มุ่งตรงไปยังปราสาทสายฟ้าเขากำลังจะไปที่ปราสาทโบราณเขาเป็นตัวล่อหรือจะแลกกับอะไรบางอย่าง ใครจะสนใจว่าเขาจะทำธุรกรรมจริง รีบไปรายงานเรื่องนี้กับท่านลอร์ด กัปตันของกลุ่มชายทั้งสี่คนนั้นไปที่ปราสาทโบราณใช่นักผจญภัยที่ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังภายใต้องค์ชายเก้ารายงานข้อมูลนี้ทันที เรื่องนี้ หลัวเฟิงไม่รู้อะไรเลย อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเขาจะรู้หลัวเฟิงก็จะหัวเราะโดยไม่สนใจในฐานะส่วนหนึ่งของกองทัพสามขวาน หลัวเฟิงไม่กลัวอะไรเลยจริงๆในขณะที่ผู้คนจำนวนมากที่อยู่ภายใต้กลุ่มพันธมิตรเฝ้าดู ลู่เฟิงก็ก้าวเข้าไปในประตูปราสาทปราสาทสายฟ้า ห้องโบราณที่มืดมนหนาวเย็นหลัวเฟิงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆฉันต้องการทำธุรกรรม หลัวเฟิงตะโกนเดี๋ยวก่อนไอ้ตัวเล็กเสียงทุ้มต่ำดังก้องไปทั่วห้องโบราณ สองวันนี้คนทำธุรกรรมเยอะมาก ฉันเลยยุ่งนิดหน่อย ขอจบแค่นี้ก่อนหลัวเฟิงตกใจมากเมื่อได้ยินสิ่งนี้อะไอที่ยังมีชีวิตอยู่กำลังติดต่อกับคนอื่นอยู่ใช่ไหมผู้ชาย นั่นมันสกปรกบาบาต้าตะโกนมีอะไรผิดปกติ ถามหลัวเฟิงเอไอที่มีชีวิตนี้ต้องเป็นคนที่ยุ่งเหยิงและชั่วร้ายอย่างแน่นอน บาบาต้าพูดอย่างโกรธเคือง แม้ว่าจะมีคนมากมายจากพันธมิตรเข้ามาในปราสาท แต่ก็เป็นเพียงหนึ่งคนทุกๆสองสามนาที และนั่นคือเมื่อผู้คนจำนวนมากเข้ามาเอไอที่มีชีวิตไม่ได้บอกคุณโดยตรงเหรอว่าคนตรงหน้าคุณกำลังทำธุรกรรมอยู่จริง หลัวเฟิงตกใจมากคุณไม่มีอำนาจหรือสิทธิอำนาจ แต่ถ้าคุณมีอำนาจและเป็นหัวหน้าทีมใหญ่ คุณจะทำอย่างไร บาบาต้าถามฉันจะจัดคนจับตาดูเขา หลังจากที่เขาออกจากพื้นที่พันธมิตร ฉันจะดำเนินการเอง ดวงตาของหลัวเฟิงเต็มไปด้วยความตกใจเข้าใจแล้ว เขาเข้าใจแล้วใช่แล้ว เอ ไอ ที่มีชีวิตนี้แน่นอนว่าน่ากลัว ในฐานะ เอ ไอ ที่มีชีวิต เขาไม่สามารถคาดเดาผลที่ตามมาของทุกคำที่เขาพูดได้ ความสามารถในการคำนวณของเขานั้นไม่ธรรมดา ดังนั้นเขาจะไม่ทำผิดโง่ๆแบบนี้ ซึ่งหมายความว่าเขาคือทำสิ่งนี้โดยเจตนามีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นที่เขาทำเช่นนี้ เพื่อให้พวกคุณฆ่ากันเอง ไอ้ไอที่มีชีวิตนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ บาบาต้าโกรธมากหลัวเฟิงก็โกรธเล็กน้อยเช่นกันหากการเดาของพวกเขาถูกต้องไอไอที่มีชีวิตอยู่ในปราสาทโบราณแห่งนี้น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าชายโบรลินที่เก้าจึงจัดให้ผู้คนไล่ล่าพวกเขา มิฉะนั้นก็ไม่มีคำอธิบายอื่นใด ทำไมองค์ชายเก้าผู้ยิ่งใหญ่ถึงไปไล่ตามกลุ่มของหลัวเฟิงเท่านั้น ไม่ใช่กลุ่มอื่นเสียงฝีเท้าดังมาจากโถงทางเดิน ชายชราเคราขาวตัวอ้วนยิ้มขณะที่เขาเดินเข้าไป มีชั้นของแสงล้อมรอบร่างกายของเขา หากคุณสังเกตดีๆ คุณจะแทบไม่พบว่าชายชราเคราขาวคนนี้ไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างจากพลังงานท่านหมู่ แม้ว่าหลัวเฟิงจะโกรธเล็กน้อยในใจ แต่ดูเหมือนภายนอกเขาจะมีมารยาทดีมากการต่อสู้กับไอไอที่มีชีวิต ยุ่งเหยิงซึ่งโดดเดี่ยวมานานนับหมื่นปีนั้นเป็นสิ่งที่โง่เขลาอย่างยิ่งเฮ้ ไอ้หนู นี่เป็นครั้งที่สองที่เราเจอกันไม่ใช่เหรอชายชราเคราขาวยิ้ม ดูเหมือนว่าการเก็บเกี่ยวของคุณจะไปได้สวย บอกฉันสิ คุณต้องการแลกเปลี่ยนอะไรผลไม้หนึ่งชีวิต หลัวเฟิงกล่าวครั้งที่แล้วคุณแลกผลไม้ชีวิตแล้วยังอยากได้อีกไหม ชายชราเคราขาวมองไปที่หลัวเฟิงด้วยความประหลาดใจใช่ หลัวเฟิงพยักหน้าไม่เหลือ ไม่เหลือ ชายชราเคราขาวส่ายหัวเป็นคำตอบ ผลไม้ทั้งชีวิตที่ฉันมีหายไป ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว หลัวเฟิงตัวแข็งใช่ หินสายฟ้าเป็นตัวแทนของสมบัติ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า หินสายฟ้า จะให้สมบัติที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน เพราะสมบัติที่นี่มีจำนวนจำกัด เช่นเดียวกับแม้ว่าองค์ชายเก้าโบรลิน จะได้รับหินสายฟ้าจำนวนมากในภายหลัง เขาก็จะไม่มีทางได้รับรหัสผ่านที่สามของลูกบอลคริสตัลแห่งมรดกงั้นฉันจะแลกกับหัวใจแห่งดวงดาว หลัวเฟิงกล่าวไม่เหลืออะไรเลย ชายชราเคราขาวส่ายหัวอะไรนะ ไม่มีอย่างนั้นเหรอ อย่างน้อยต้องมีปืนรางเกรดดีหกเหลืออยู่ หลัวเฟิงจ้องไปที่ชายชราเคราขาวปืนรางดีหกนั้นไม่มีประโยชน์สำหรับเซกเตอร์ลอร์ดและโดเมนลอร์ด ดังนั้นโอกาสที่จะมีใครมาแลกมันจึงค่อนข้างน้อย และยังมีปืนรางเกรดดีหกให้เลือกทั้งหมดสามกระบอกไม่เหลือแล้วเหมือนกัน ชายชราเคราขาวส่ายหัว ในวันแรก คนคนเดียวแลกปืนรางเกรดดีหกทั้งสามกระบอกในคราวเดียวเออ หลัวเฟิงหายใจเข้าลึกๆไม่มีสิ่งนั้น ไม่มีสิ่งนี้ ไม่มีอะไรเลยท่านหมู่สมบัติอะไรยังคงอยู่ หลัวเฟิงมองไปที่ชายชราเคราขาวยังมีสมบัติเหลืออยู่อีกหกสิบสามชิ้น ชายชราเคราขาวยิ้มขณะที่เขามองไปที่หลัวเฟิง ในเมื่อคุณดูดี ฉันจะไม่เสียเวลาของคุณ ขณะที่เขาพูด เขาก็โบกศีรษะของเขา ในชั่วพริบตา รังสีของพลังงานรวมตัวกันรอบตัวเขาและก่อตัวเป็นหน้าจอ บนหน้าจอมีรายการสมบัติที่แสดงจำนวนสมบัติที่เหลืออยู่อย่างชัดเจนอันดับ หนึ่ง บัญชีธนาคารไปยังคู่มือสอนเชิงพื้นที่ทั้งหมดสืบทอดลูกบอลคริสตัล สามบัญชี สต็อกไม่มีหมายเลขสองบัญชีธนาคารของอาจารย์ หุ้นไม่มีโนสามน้ำยาวิวัฒนาการสายเลือดระดับลอดโดเมนหนึ่งส่วน โนสิบแปดชุดคู่มือการใช้งานธันเดอร์คู่มือหกชุด สต็อกห้าโนหกสิบแปดอาวุธพลังงานพันธุกรรมระดับห้าวงล้อไฟ สินค้าคงคลังไม่มีหลัวเฟิงดูรายชื่อนี้และหายใจเข้าลึกๆศักดิ์สิทธิ์ไม่มี ไม่มี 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 รายการ ไม่มีจำนวนมากทำให้หัวใจของคนคนหนึ่งเย็นชาคิโดะเป็นอะไรไป ชายชราเคราขาวยิ้มขณะที่เขามองไปที่หลัวเฟิงถึงกระนั้น หลัวเฟิงก็อยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขาควรเลือกอันไหนดีหลัวเฟิง เจ้าสับสนอะไรนักหนา โง่ เสียงของบาบาต้าดังขึ้นในใจของเขาคุณต้องการหัวใจแห่งดวงดาวไหม ไม่มีที่นี่แต่มีอยู่ในจักรวาลคุณต้องการผลไม้แห่งชีวิตไหม มีอยู่ในจักรวาลด้วยตราบใดที่คุณมีความมั่งคั่งเพียงพอและมีสายสัมพันธ์ที่เหมาะสม คุณก็สามารถซื้อมันได้ ดังนั้น ไม่จำเป็นต้องสับสน สิ่งที่คุณต้องทำคือแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่มีค่ามากกว่าในรายการนี้ สมบัติเหล่านี้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ ทรัพย์ศฤงคารมากมาย ค่อยๆ ซื้อสิ่งที่คุณต้องการในจักรวาลในภายหลังไม่ได้หรือ บาบาต้ากล่าวหลัวเฟิงหัวเราะเป็นความคิดที่เรียบง่าย แต่ความคิดของเขาถูกจำกัดให้อยู่ในรายการที่อยู่ตรงหน้าเขาสิ่งเหล่านี้มีค่ามากกว่า ดังนั้นซื้อสิ่งเหล่านี้ บาบาต้าบอกหลัวเฟิงว่าควรซื้อรายการใดขณะที่พวกเขาสื่อสารด้วยความคิดของพวกเขานั่นและนั่นและพวกนั้น ฉันต้องการทั้งหมดนั่นและชุดคู่มือการใช้ธันเดอร์นั้น ฉันต้องการอีกห้าชุดที่เหลือทั้งหมดหลัวเฟิง ร่ำรวยชายชราเคราขาวตกตะลึงเพราะผู้ที่มีหินฟ้าร้องจำนวนมากซื้อสิ่งที่พวกเขาต้องการในตอนแรก ในตอนท้ายผู้ที่มาแลกเปลี่ยนไม่ได้มีหินสายฟ้ามากมายขนาดนั้น ถึงกระนั้นหลัวเฟิงก็ต้องการสิ่งของมากมายในคราวเดียว ปริมาณของหินสายฟ้านั้นค่อนข้างน่าตกใจนั่นจะเท่ากับ เก้าจุดศูนย์สอง ล้านก้อน ชายชราเคราขาวจ้องไปที่หลัวเฟิงในตอนแรกผู้นำขององค์กรเช่นองค์ชายเก้าได้นำหินสายฟ้านับล้านนับล้านมาแลกเปลี่ยนที่ปราสาทสายฟ้า นี้ไม่ใช่เรื่องแปลก อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมา เนื่องจากผู้ที่มีหินสายฟ้าได้แลกเปลี่ยนไปนานแล้ว จึงแทบไม่มีการทำธุรกรรมขนาดใหญ่เกิดขึ้นท่านหมู่ นี่คือหินฟ้าร้อง เก้าจุดศูนย์สอง ล้านก้อน ด้วยการพลิกมือของเขา แหวนเก็บของเชิงพื้นที่ก็ปรากฏขึ้นชายชราเคราขาวตัวอ้วนยื่นมือไปรับมัน ด้วยการตรวจสอบอย่างรวดเร็ว เขาอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าไปทางหลัวเฟิง เจ้าหนู คุณทำให้ฉันประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าคุณไม่มีอำนาจมากขนาดนั้นในพันธมิตร ด้วยการแลกเปลี่ยนครั้งก่อนของคุณ จำนวนหินสายฟ้าทั้งหมดที่คุณใช้เกินสิบล้านโชคดี หลัวเฟิงยิ้มโชคไม่สามารถอธิบายบางสิ่งได้ ชายชราเคราขาวยิ้มและหยุดพูดเพียงแค่พลิกมือ สมบัติทุกประเภทก็เริ่มลอยอยู่ในห้องโบราณ กฎแหล่งกำเนิดธาตุทุกประเภทของจักรวาลเล็ดลอดออกมา มีอาวุธพันธุกรรมห้าขั้นและอาวุธจิตวิญญาณหลายชิ้น การแกะสลักที่ซับซ้อนอย่างยิ่งบนพวกมันคล้ายกับการแกะสลักตามธรรมชาติบนสัตว์ร้ายเขาทอง อาอาร่าหนาของกฎต้นกำเนิดธาตุทำให้หลัวเฟิงกลั้นหายใจ แต่ละรายการเป็นสมบัติล้ำค่าสิ่งของแต่ละชิ้นสามารถแลกเปลี่ยนเป็นดาวเคราะห์ชีวิตนับหมื่นดวง บางชิ้นสามารถแลกกับดาวเคราะห์ชีวิตนับแสนดวงได้สมบัติเหล่านี้รวมกันแล้วมีราคาสูงเกินกว่าราคาของกาแล็กซี พวกเขามีค่ามากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของนักสู้ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับ ขณะที่หลัวเฟิงมองดูสมบัติมีค่าเหล่านี้ที่ลอยอยู่ตรงหน้าเขา อัตราการเต้นของหัวใจของเขาก็เร่งขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ เลือดของเขากำลังเดือดพล่านฉันจะใส่สมบัติทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในแหวนเก็บของอวกาศนี้ ชายชราเคราขาวโยนแหวนเก็บของอวกาศให้หลัวเฟิงตกลง หลัวเฟิงรับมันมาและตรวจสอบสมบัติข้างใน จากนั้นเขาก็ขมวดคิ้ว ท่านหวู่ แล้วคู่มือการใช้ฟ้าร้องห้าชุดล่ะ คู่มือการใช้งานฟ้าร้องทั้งห้าชุดถูกจัดเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาดเล็กทั้งห้าเครื่องนี้ ชายชราเคราขาวยิ้มขอบคุณ ท่านหวู่ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ หลัวเฟิงทักทายแล้วจากไปในที่ราบกว้างใหญ่ จำนวนคนในพันธมิตรเกินห้าล้านคน เห็นได้ชัดว่าทีมอื่นๆในพื้นที่รอบนอกกำลังกลับมาหลังจากประสบความสำเร็จในการแลกเปลี่ยน หลัวเฟิงออกจากปราสาทโบราณอย่างอารมณ์ดีและกลับไปยังพื้นที่ของภูเขาสามขวานพี่ที่สาม เทพสายฟ้าเห็นหลัวเฟิงและโบกมือกำลังมา หลัวเฟิงมาพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเป็นยังไงบ้าง มีความคาดหวังเล็กน้อยในดวงตาของหงส์ขณะที่เขาถามอย่างระมัดระวังผ่านพลังงานพันธุกรรมของเขาเราช้าเกินไป ของดีถูกยึดไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรางปืนดีหก ผลไม้แห่งชีวิต หรือหัวใจแห่งดวงดาว สมบัติในตำนานเหล่านี้หายไปหมดแล้ว หลัวเฟิงตอบผ่านพลังวิญญาณของเขา เขาต้องระวังเนื่องจากมีคนอื่นคนอื่นอีกหลายคนจากภูเขาสามขวานในบริเวณใกล้เคียงพวกเขาไปกันหมดแล้วเหรอ หงส์และเทพเจ้าสายฟ้าแข็งใช่จากสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมด ฉันมีเพียงชุดคู่มือการใช้สายฟ้าห้าชุดเท่านั้น หลัวเฟิงยิ้มขณะที่เขามองไปที่เทพเจ้าสายฟ้า พี่ชายคนที่สอง คู่มือการใช้สายฟ้านี้เป็นคู่มือการใช้งานของเซคอเตอร์คาบู มันเหมาะกับคุณอย่างยิ่ง คู่มือการใช้ฟ้าร้องนี้ไม่ได้มีค่ามากเมื่อเทียบกับสมบัติอื่นๆ เพราะเซกเตอร์ลอร์ด คาบู เป็นเพียงเซกเตอร์ลอร์ด เทคนิคที่เขาคิดขึ้นมานั้นไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้นเทียบกับมรดกคริสตัล หากเป็นคู่มือการใช้งานของสิ่งมีชีวิตอมตะ นั่นคงจะเป็นเรื่องใหญ่มาก หลัวเฟิงได้รับมรดกของนิกายยันโมพลาเน็ตซึ่งมีพลังมากกว่าคู่มือการใช้งานฟ้าร้องแน่นอนบนเส้นทางแห่งฟ้าร้อง นิกายยันโมพลาเน็ตน่าจะอ่อนแอกว่าเล็กน้อย เนื่องจากนิกายยันโมพลาเน็ตมุ่งเน้นไปที่เส้นทางของนักอ่านวิญญาณ ฮ่าฮ่า ขอข้าดูหน่อย เทพเจ้าสายฟ้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เนื่องจากเขาฝึกฝนวิถีแห่งสายฟ้าอย่างเร่งรีบหงตะโกนผ่านพลังงานพันธุกรรมของเขา มีผู้คนมากมายเฝ้าดูอยู่รอบตัวเรา ถ้ามีคนรู้ อาจมีปัญหา คุณสามารถค่อยๆดูคู่มือการใช้งานเหล่านั้นหลังจากที่เราออกจาก World of Thunder นอกจากนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ในเวลาอันสั้นครับ ผมจะฟังพี่ใหญ่ ความคิดของเทพเจ้าสายฟ้าชัดเจนพี่ใหญ่ พี่รอง หลัวเฟิงพูดต่อ แม้ว่าฉันจะแลกเปลี่ยนเสร็จแล้ว แต่ฉันก็ยังมีหินสายฟ้าหกหมื่นชิ้นอยู่ที่นี่คุณยังมีอีกเยอะไหมหง และเทพเจ้าสายฟ้าแข็งหงตอบว่าหินสายฟ้าเหล่านี้ไม่สามารถสูญเปล่าได้ ในเมื่อคุณไม่สามารถแลกเปลี่ยนมันได้ จงขายมันอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปภายในโลกหนึ่งแล้ว หินสายฟ้าเหล่านี้ก็ไร้ค่าตอนนี้ในพันธมิตร ยังมีคนซื้อหินสายฟ้า แม้ว่าราคาจะไม่สูงเท่าตอนแรก แต่เรายังคงพยายามหาราคาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หลัวเฟิงกล่าวผ่านพลังจิตวิญญาณของเขา พี่ใหญ่ พี่รอง ลองหาคนที่ซื้อหินสายฟ้าในพันธมิตรสักสองสามวันแล้ว คุยกับพวกเขาเพื่อดูว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ตกลงหงและเทพเจ้าสายฟ้า พยักหน้า ในอีกไม่กี่วันต่อมา ขนาดของกองทัพบนที่ราบก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในระหว่างนี้ หลัวเฟิงสามารถขายหินฟ้าร้องหกหมื่นชิ้นในหลายๆส่วนได้ เนื่องจากแม้แต่ผู้ที่จะซื้อมันก็ไม่สามารถกลืนหินฟ้าร้องจำนวนมากได้ในคราวเดียว เนื่องจากในปราสาทมีสมบัติเหลืออยู่ไม่มาก ดังนั้นอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับหินสายฟ้าจึงลดลงอย่างมากหินฟ้าร้องหกหมื่นชิ้น บางชิ้นขายดีและบางชิ้นก็ไม่ขายดีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลูกบาศก์เมตรของผลึกเอกภพต่อหินฟ้าร้องหนึ่งอัน รวมเป็น ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรของผลึกเอกภพ หากคุณเพิ่มคริสตัลจักรวาลที่เถาวัลย์เมฆได้รับจากการขโมยและการซุ่มโจมตี รวมถึงคริสตัลจักรวาลที่หลัวเฟิงและทีมของเขาขุดขึ้นมา ก็จะมีคริสตัลจักรวาลทั้งหมด หกจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ผลึกจักรวาล หกจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเท่ากับ หกจุดแปด พันล้านเหรียญจักรวาล ฮ่าฮ่า แม้แต่ครอบครัวหนัวหลันซานก็คงไม่มีมากขนาดนั้น เทพเจ้าสายฟ้ามีความสุขอย่างยิ่งใจเย็นใจเย็น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นหงยิ้มขณะที่เขาพูดผ่านพลังงานพันธุกรรม สมบัติเหล่านั้นคือส่วนหลักแน่นอน ข้าเข้าใจแล้ว เทพสายฟ้ายิ้มหลัวเฟิงมีความสุขมากเช่นกัน ตามทฤษฎีแล้ว มีเพียงองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นที่ควรได้รับสมบัติล้ำค่าในโลกภายในโลกอย่างไรก็ตาม ต้องขอบคุณเครื่องสแกนที่แม่นยำของเขา การขุดครั้งแรกของเขาทำให้มีหินฟ้าร้องกว่าล้านก้อน ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับ ผลไม้แห่งชีวิตเพื่อวิวัฒนาการเมกาเถาสัมผัสเมฆของเขา ด้วยเถาวัลย์ที่ติดต่อกับเมฆที่พัฒนาแล้วและบาบาต้า พวกเขาจึงเริ่มขโมยครั้งใหญ่ในส่วนของกำไรกองกำลังทหารกว่าหนึ่งหมื่นนายเทียบไม่ได้กับทีมของหลัวเฟิงมีเพียงทีมยักษ์ใหญ่เช่นพันธมิตรภายใต้องค์ชายเก้าโบยเท่านั้นที่ได้รับมากกว่าทีมของหลัวเฟิงอย่างไรก็ตาม สมบัติที่มีค่าอย่างแท้จริง เช่น บัญชีสามรายการสำหรับมรดกคริสตัล รหัสผ่านไปยังบัญชีธนาคารของเซเตอร์ลอร์ด และน้ำยาวิวัฒนาการสายเลือดระดับลอร์ดโดเมน จากสมบัติล้ำค่าสิบอันดับแรก หลัวเฟิงมีเพียงหนึ่งในสามชีวิตเท่านั้น ผลไม้ ส่วนที่เหลือเขาไม่ได้รับแม้แต่คนเดียววันที่ห้าหลังจากหลัวเฟิง เสร็จสิ้นการแลกเปลี่ยนบนที่ราบ กองทัพพันธมิตรขนาดใหญ่เกือบหกแสนนายรวมตัวกันรอบปราสาท แสงสีขาวกระจายไปทั่วแผ่นดินห้าห้า เด็กน้อย เหนือปราสาทสายฟ้าปรากฏภาพของชายชราเคราขาว ชายชราเคราขาวลอยอยู่เหนือปราสาทขณะที่เขามองไปยังกองทัพพันธมิตรที่อยู่รายรอบ เขาพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ตอนนี้การซื้อขายสมบัติชิ้นสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้ว ณ ตอนนี้สมบัติทั้งหมด สามร้อยสิบสอง ชิ้นที่ฉันครอบครองได้ถูกแลกเปลี่ยนโดยพวกคุณตอนนี้การแลกเปลี่ยนสิ้นสุดลงแล้วรัมเบิลประตูสู่ปราสาทโบราณเริ่มปิดโดยอัตโนมัติอย่างช้าๆ กระนั้นผู้คนนับแสนที่อยู่รายรอบในกองทัพของพันธมิตรก็ตัวแข็งทื่อมันจบแล้ว การแลกเปลี่ยนสิ้นสุดลงแล้ว ฉันยังมีหินสายฟ้าเหลืออยู่ฉันยังมีอยู่บ้างฉันเพิ่งซื้อหินฟ้าร้องมา อะไรนะ ฉันควรทำอย่างไรดี ทันใดนั้นหลายคนในพันธมิตรก็โกรธเคือง บางคนถึงกับเริ่มคำรามด้วยความโกรธ สำหรับนักสู้ขั้นที่เก้าระดับดาราเหล่านี้ หินสายฟ้าที่อยู่ในความครอบครองของพวกเขาเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งที่จะทำให้พวกเขาน้ำลายไหลแต่เพียงชั่วพริบตา หินสายฟ้าก็กลายเป็นหินไร้ประโยชน์เมื่อคุณไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับพวกเขา หินสายฟ้าก็ไร้ค่าบางคนโกรธ บางคนตะโกนและบางคนดีใจสุดขีด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สมบัติในโลกภายในโลกได้สิ้นสุดลงแล้ว ข้าพนันว่ายังมีสมบัติอีกมากในปราสาทนั้น เทพเจ้าสายฟ้ามองไปทางปราสาทถึงจะมี มันก็ไม่ใช่ของเราหงเผยรอยยิ้มหายาก ปราสาทที่ถูกทิ้งไว้โดยเซกเตอร์ลอดจะไม่พังทลายลงง่ายๆ อย่างแน่นอนการเดินทางในโลกภายในโลกของเราสิ้นสุดลงแล้ว หลัวเฟิงยิ้มเช่นกันทันใดนั้น ผู้ส่งสารที่อยู่ไม่ไกลก็ตะโกนว่า หลัวเฟิง ฉันมาแจ้งให้คุณทราบว่าการแลกเปลี่ยนสมบัติสิ้นสุดลงแล้ว อีกสักครู่ กองทัพแห่งภูเขาขวานสามแฉกของเราจะจากไป เราจะออกจากโลกภายในโลก และมุ่งหน้าไปยังโลกสายฟ้าจากโลกสายฟ้า เราจะกลับไปที่ดาวแคงแลนเข้าใจแล้ว หลัวเฟิงตะโกนตอบนอกจากนี้ ถึงแม้ว่าการฆ่าคนจะถูกห้ามในพันธมิตร แต่เมื่อเราจากไป แต่ละกองทัพจะไม่ถูกผูกมัดภายใต้กฎของพันธมิตรอีกต่อไป ดังนั้นการต่อสู้ยังคงเกิดขึ้นได้ในระหว่างทาง โปรดระวังและอย่าแยกออกจากกลุ่มหลักท่านรอซูลกล่าวเข้าใจขอบคุณหลัวเฟิงและกลุ่มของเขายิ้มขณะตอบกลับพวกเขารู้เรื่องนี้มานานแล้ว กฎที่เรียกว่าห้ามฆ่าในพื้นที่ของพันธมิตร มีอยู่เพื่อให้ทุกหน่วยสามารถแลกเปลี่ยนสมบัติได้อย่างปลอดภัย เมื่อถึงเวลาแลกเปลี่ยนแล้วทุกองค์กรก็กลับไปสู่ฝั่งของตัวเอง บางกลุ่มก็ได้รับรางวัลก้อนโตในขณะที่คนอื่นแทบไม่ได้อะไรเลย ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับทีมที่มีรายได้ไม่มากนักในการรวมทีมกันเพื่อแย่งชิงจากทีมอื่นเราจะติดตามกลุ่มหลักของ ทรี เอ็กซ์ Mountain ต่อไป หลัวเฟิงยิ้มด้านข้างของ ทรี เอ็กซ์ Mountain มีเกือบ แปดหมื่น คนและนักสู้ระดับจักรวาลสองคน ดังนั้นจึงปลอดภัยมากและเราจะซ่อนตัวอยู่ด้านหลัง เทพเจ้าสายฟ้ายิ้ม เราเป็นแค่กลุ่มสี่คน และตัวตนของเราก็แสดงให้เห็นว่าเราอยู่ภายใต้พระเจ้าหมิงหยู ดังนั้นเราไม่ต้องไปที่ด้านหน้าอันที่จริงกลุ่ม ทรี เอ็กซ์ Mountain กลุ่มแรกที่เข้ามาในโลกภายในโลกจะอยู่ภายในศูนย์กลางของกลุ่มหลัก และกลุ่มหลักไม่เคยคิดที่จะใช้ทีมสี่คน เนื่องจากพลังของทีมสี่คนนั้นอ่อนแอเกินไป นอกจากนี้เมื่อพวกเขาทำตามคำสั่งและเคลื่อนขบวน ผู้คนนับพันนับพันก็เคลื่อนไหวพร้อมกัน ทีมชายสี่คนตรงกลางจะเข้ามาขวางทางกลุ่มปราสาทมังกรเหนือจากไปแล้วในสายตาของสมาชิกคนอื่นคนอื่นของพันธมิตรกลุ่มใหญ่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน พวกเขาปิดกั้นท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ในขณะที่ผู้คนนับหมื่นมุ่งหน้าตรงไปยังระยะไกลภูเขาขวานสามลูก ทุกคนฟังคำสั่งของฉัน ออกไปเสียงทุ้มต่ำดังออกมาจากกอริลลาเดรัจฉานในใจกลางของกลุ่มหลักของภูเขาสามขวานดังก้องไปทั่วหูของทุกคน และในกองทัพที่ยิ่งใหญ่ หลัวเฟิง หงเทพเจ้าสายฟ้า และอากูเป็นส่วนหนึ่งของมันโดยธรรมชาติถึงเวลาออกเดินทางกลุ่มสี่คนของหลัวเฟิงทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกันเช่นเดียวกับคนอื่นคนอื่นกองทัพขนาดใหญ่ที่มีเกือบ แปดหมื่น คนนั้นใหญ่กว่ากองทัพของ North Dragon Castle อยู่ไม่น้อยคน แปดหมื่น คนที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในครั้งเดียวนั้นช่างเป็นภาพแบบไหนกัน ราวกับว่าเมฆก้อนใหญ่ปกคลุมทั่วท้องฟ้า ที่ราบทั้งหมดกลายเป็นสีดำ กองทัพเปลี่ยนเป็นแสงจำนวนนับไม่ถ้วนขณะที่พวกเขามุ่งหน้าไปยังระยะไกล